สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอต้อนรับพี่น้องเฮาเข้าสู่ช่องนะครับผมเนาะเอามื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวพัศคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้เด้อพี่น้องครับผมก็จะมานำเสนอแนวทางของเลขปฏิทินจีนอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนาะที่แม่นๆนะครับผมเนาะแม่นมากนะครับผมเนาะ ก็เข้ากันหลายงวดติดแล้วนะครับผมเนาะสำหรับปฏิทินเล่มนี้นะครับผมเป็นปฏิทินจีนเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะก็สถิติก็ออกข้ามงวดกันแม่นๆตรงๆกันเลยนะครับผมเนาะนี่พี่น้องมาเบิ่งกันครับผมเนาะเห็นบ่งวดที่ผ่านมา ออกข้ามงวดกันอีกแล้วนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะนี่เห็นบ่งวดวันที่หนึ่งงวดก่อนหน้านั้นเห็นบ่ครับผมศูนย์หกสามเนาะพี่น้องเนาะนี่ศูนย์หกสามนี่ เขาตรงๆเลยพี่น้องครับผมสามตัวตรงเลยครับผมเนาะเป็นของอันนี้มันเป็นของงวดวันที่ วันที่สิบหก นะครับผมเนาะสิบหกกุมภาพันธ์นะครับผมเนาะสิบหกกุมภาพันธ์เลขมันออกสามเก้าห้าสี่สามเนาะพี่น้องเนาะสี่สามก็มีนะครับผมเนาะสี่สามก็มีเด้อแต่ว่าก็ส่วนหกสามนี่มันเป็นของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เห็นบ่ครับผมนี่ ส่วนหกสามนี่ สามตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ครับผมเนาะออกข้ามงวดกันตรงๆเลยพี่น้องนะครับผมเนาะนี่สี่สามก็เข้า นะครับผมงวดที่ผ่านมาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์กับศูนย์หกสามก็เข้านะครับผมเนาะกับเลขปฏิทินเล่มนี้ นี่เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีกครับผมเนาะของเดือนมีนาเห็นบ่ เออ เดือนมีนาคมนะครับผมเนาะนี่ก็ออกข้ามงวดกันอีกเห็นบ่ครับผมถ้าว่าออกข้ามงวดบ่ นี่เก้าห้าก็ออกอยู่นี่เห็นบ่ครับผม นี่เก้าห้ามันเป็นของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เห็นบ่ครับผมเนาะอันนี้เป็นของหนึ่งมีนาเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่เป็นของหนึ่งมีนาเห็นบ่ครับผมงวดหนึ่งมีนานี่เห็นบ่นี่ห้าเก้าครับผม ห้าเก้ามันไปออกออกแล้วครับผมมันออกของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เห็นบ่ครับผมแต่ว่ามันเหลือตัวใดบ้างนะครับผมเหลืออยู่สองหกกับเนาะเหลือสองหกครับผม นี่ นะครับผมหรือว่ามันจะออกข้ามงวดกันเอาเดี๋ยวผมให้เบิ่งข้ามงวดกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่เป็นงวดของวันที่สิบหกมีนาครับผมนี่เด้อสิบหกมีนาครับผมถ้ามันจะออกข้ามงวดมันจะออกอยู่นี่ครับผมเบิ่งเอา มีเลขถึกใจพี่น้องบ่มีเลขตรงใจบ่ครับผม มีเจ็ดสามสองแปดนะครับผมสิบหกมีนาเด้อนี่สิบหกมีนาครับผมเนาะนะถ้าผู้ใดอยากเบิ่งข้ามงวดกันนะครับผมผมให้เบิ่งข้ามงวดกันไปเลยนะครับผมเนาะเจ็ดสามสองแปดนะครับผมเนาะเพราะว่าสถิติมันออกข้ามงวดกันหลายงวดแล้วเด้ นะครับผมเนาะนี่ก็ออกห้าเก้าเห็นบ่ครับผมเนาะ ห้าเก้านี่มันก็ออกมาแล้ว ของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับผมเนาะนี่ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอีกที่หนึ่งก็ได้เด้อเบิ่งอีกที่หนึ่งนี่เห็นบ่ นี่เดือนกุมภาคมเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมเนาะนี่งวดที่ผ่านมาบางอย่างนี่พี่น้อง นี่มันก็ออกอยู่ในคือกันสี่สาม แต่ว่าในศูนย์หกสามนี่มันออกมาแล้ว มันมันออกผ่านมาแล้วของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เห็นบ่ตรงๆเลยพี่น้องศูนย์หกสาม สามตัวเลยเนาะครับผมเนาะเออแล้วก็สี่สามก็เข้าอยู่นี่คือกันสิบหกกุมภาพันธ์นะครับผมเนาะถ้าสิบหกกุมภาพันธ์ถ้างวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี่ เนาะเห็นบ่สิบหกกุมภาพันธ์ก็มาออกอยู่นี่อีกห้าเก้าเห็นบ่ครับผมเนาะ นี่มาออกกันอยู่นี่อีกห้าเก้านะครับผมเก้าห้านะครับผมเนาะนี่ หนึ่งมีนาเนี่ยครับผมเนาะเอาเทื่อมันออกขามวดบาทนี่ถามมันที่ออกขามวดสิบหก สิบหกมีนาบ่บาทนี่นี่ครับผมนะนี่สิบหกมีนาเด้อเอาเบิ่งเอาครับผมพี่น้อง เจ็ดสามสองแปด เจ็ดสามสองแปดครับผมสี่ตัวหรือว่ามันจะออกอยู่นี่ถ้าออกอยู่นี่มันจะเหลืออยู่สองตัวเหลือสองกับหกหากับเก้ามันออกไปแล้วนะครับหากับเก้ามันออกไปแล้วเหลืออยู่สองกับหกเด้อพี่น้อง ตัวนี้เหลืออยู่นี่สองกับหก สองหกห้าเก้าเอาผู้ใดอยากเล่นตัวเก้าก็เล่นไปนะครับผมนะเอาไปจับคู่เก้าสองเก้าหกก็ได้ครับผม เนาะเออถ้าคิดว่ามีเก้าก็เก้าสองเก้าหกไปนะครับผมเนาะหรือว่าถามมันอยากออกขามงวดถ้าพี่น้องมาขามงวดกันเบิ่งเก่าครับผมนี่เจ็ดสามสองแปดถ้ามันไม่เลขถึกใจพี่น้องก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ ก็ถือว่าผมว่ามันกับน่าจับอยู่เด้นะครับผมเนาะเบิ่งขามงวดกันเลยนะครับผมนี่ละผมว่า แปดบ่ครับผมแปดสองแปดสามเด้เลขมากผมเนาะครับผมเนาะเลขสวยแปดสองแปดสามแปดเจ็ดนี่ลักแปดเน้นแปดไปเลยงวดนี้พี่น้องครับผมเนาะไปตรงกับเลขเฮาพอดีได้นี่เลขสูตรร้อยมาไรกับแปดสองแปดเจ็ดแปดสามอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อไว้เป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะเอา ก็ให้ใจวิทยาในการรับชมนะครับผมเนาะให้ใช้สติเอาหลายๆ นะครับผมเนาะพิจารณาเอากันเยอะๆเด้อพี่น้องเด้อพิจารณากันเอาหลายๆเบิ่งไปเรื่อยๆถ้าก่อนหลายๆสำนักมาร่วมกันนะครับผมเนาะเออถ้าเอามีมัก จังๆคักๆเราก็จัดไปนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะเอาตามนี้เด้อครับเนาะทุกตัวเลขทุกแนวทางก็เป็นแค่กัน แนวทางกันเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะเอา ก็อย่าลืมเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้ก็ขอให้เฮงปังๆรวยๆกันอีกนะครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับผม